สำหรับลูกค้าที่เจออาการแบบนี้นะครับ ประตูรั้วเนี่ยปิดไม่ได้ เปิดได้อย่างเดียวทำงานด้านเดียวปิดไม่ได้ อาการแบบนี้นะครับส่วนมากเนี่ยมักจะเกิดกับบ้านที่มีการติดตั้งเซ็นเซอร์กันหนีบเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เวลารั้วมันปิดไม่ได้เนี่ยมันแปลว่าเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับมันคิดว่ามันมีอะไรไปบังวิสัยของมันขั้นแรกนะครับให้ลูกค้าลองเช็คดูก่อนว่าในวิสัยของเซ็นเซอร์กันหนีบเนี่ยมันมีอะไรไปขวางหรือเปล่า ถ้าขวางก็ลองเอาออกดูแล้วก็ลองกดเช็คอีกทีหนึ่งครับว่ามันใช้ได้หรือยัง ถ้าหากว่ายังไม่ได้เนี่ยน่าจะแปลว่าเซ็นเซอร์กันหนีบอาจจะมีปัญหาละสำหรับบางบ้านถ้าเกิดว่าใช้เซ็นเซอร์หน้าตาแบบนี้ครับก็ให้ลองเอาไขควงนะครับคลายสกรูที่ก้นมันนะครับแล้วก็เปิดฝาขึ้นมาดูลองหาถ่านมาเปลี่ยนดูครับแล้วก็ลองเช็คอีกทีว่าได้หรือเปล่า ถ้าสมมติว่าลองเปลี่ยนถ่านดูละมันก็ยังไม่ได้อีกอันนี้น่าจะแปลว่าเซ็นเซอร์กันหนีบน่าจะมีปัญหาแล้วครับก็คงต้องให้ช่างเนี่ยเขาเข้ามาเปลี่ยนให้ แต่ระหว่างที่รอช่างมาเปลี่ยนนะถ้าเกิดว่าอยากให้มอเตอร์ใช้ได้อะมันก็มีวิธีอยู่ครับเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับมันจะมีการเดินสายเนี่ยเข้ามาที่แผงวงจรของมอเตอร์อยู่ ให้ลูกค้าครับลองไล่สายดู แล้วเราจะเห็นสายที่มันต่อเข้ามาบนแผงวงจร ให้ลูกค้านะครับเอาไขควงเนี่ยมาขันแล้วก็ถอดสายออกให้หมด พอถอดออกหมดแล้วเนี่ยประตูอ่ะมันก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติ อย่างของผมเนี่ยอันนี้ผมถอดเอาไว้ละแล้วเดี๋ยวผมจะกดให้ดู โอเค คราวนี้มันก็จะกลับมาปิดได้อ้อแต่ว่าหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญสำหรับการทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อย่าลืมว่าต้องมีการสับเบรกเกอร์ลงทุกครั้งนะ เพราะว่ามันมีไฟฟ้าอยู่ก็อันตรายนะครับ